อ๋อค่ะอ๋อค่ะเมื่อไหร่ก็ เขาเลยเอาอันก้อนเรียกมาผ่าผ่าเยาก็มาซวยนี่ค่ะเนาะ มาซวยตัดเฮ็ดแหวนแทงหวยหนึ่งแทงเม็ดหนึ่งในค่ะไหน อันนี้ก็ตึก ซวย เฮ็ดห่างผางมันค่ะเนาะ แล้ว คัดแปดอันตีห้อยแตก และ ห้อยลำมันอันที่มันดอแลกันนั่นขนาดเนาะที่มันหางดีขนาดนะ เพราะว่าถ้าเฮา ช่วยถ้าเฮา อ่ำต้วยตีห้อยแตกมันเฮช่วยลีๆนี่ก็ พอมันช่วยเขาลึกเอาเนี่ยมันมันก็เต็มหางดีขนาดนะแต่เดี๋ยวมาเฮ็ดหางเฮ็ดผางนี่ก็มันก็เต็มเข้มฮะ ก็เปิ้นอันในในเฮาก็ ติไล ตัวยหลีๆแล้วก็ช่วย ตีมัน มีห้อยแตกมันตีมันมีห้อยลำลำ ลายๆหลังๆเจ้านั่นฮะเนาะ นี่ฮะ อันนี้ก็เขาคัดเจอเอาออกแบบตั้งตองฮะเนาะ ตั้งตองค่ะ น้ำในในมันมันเต็น ห้อยมันเต็มหางหลีเยาก็ห้อยแตกมันเต็นนำหรือเปิ้นฮะเนาะไอ้ เนื้อเสียงเนื้อเขียวมันนั่นมันเตเอฮะนะนี่ฮะ อันนี้ก็น้ำดักได้ก็เตไปจังลาดค่ะเนาะก็เตไปจังลาด ก็แปลว่ามันไปช่วยเย้า เพราะว่าช่วยเย้าเมื่อเลยเย้ายาวนี่ก็ต้องไกลขึ้นลาดแทงกำฮะนะ เพราะว่าเพราะว่าช่วยเย้ายาสังสิงเย้ายาหมดเอาในตีเลยขึ้นจัง จังด้วยน้ำหนักทางกำฮะ อันนี้ก็ก้นพึกอะไรเนาะบางกำก็หลุดมือบางกำก็ ไป มันมันไหวมือไปแม่นฮะนะ นี่ครับผมจามก็ได้มันในฮะ การที่เฮาซวยเมียวในนี่ก็ต้องเลยใส่ต้องดูให้น้ำมันไหลอยู่แต่สิและให้น้ำมันนำอินค่ะนะป้อมเฮ็ดนั้นในไอ้ไว้ที่เฮาที่ซวยที่เจียมันเนี่ยมันแห้งมันแห้งก็มันมันซวยมันไหลค่ะนะก็เปิ้นนั้นในในที่เลยปล่อยปันน้ำให้มันแห้งอินนี่ฮะเหมือนในฮะอ่าตั้งเขียวก็เหมือนในฮะเนาะพอมาไตไผเตอร์ก็ได้เหมือนในในในอันที่ตั้งตวงในก็มันตั้งตึกคือตัวอีดค่ะเนาะอันที่เนื้อมันอันที่มันเคยไล่ล้อไล่ล้อนะนะก็เตไปพอเข้มดีมันตึกหลัวเลยช่วยแทงดังนำค่ะเพราะว่าช่วยหิบช่วยเน็ตในก็ซ้ำเต็มเข้มแงมฮะเนาะมันเต็มหางดีเฮ็ดออกมาแหวนเอาก็มันเต็มเล่าหั่นขนาดนี้ถามว่าจ่องซวยปลามือฮะในมังปอกก็มีของเขาค่ะก็ก็มันมันจะว่ามันเหมือนจึงผางมิดค่ะเลยเนาะอันนี้ก็ขาวซวยก็ซ้ำในซุปอ่าเนียบมือปลอมเลยซุปเนียบมือปลาเห็นไหนแลก็จังมีพองของเขาค่ะอันที่สวยงามพองค่ะเราเนี่ยอ่าใครเล่ามาลอยๆค่ะนะก็ห่างดีมากกำอีดอกค่ะนี่ฮะในกึดลำๆกันในอีดอ่อนค่ะนี่แต่ที่เป็นแสงมาหนึ่งลูกในก็จะง่ายๆฮะนะมันจะง่ายๆค่ะช่วยเอาช่วยแทงช่วยเอาช่วยแทงเลือกเอาเลือกแทงคัดเอาคัดแทงในแต่มันตีห่างดีนี่มันต่อๆฮะและใจเข้ายามและต้องไว้เจอกัดกัดเย็นๆนี่ก็เฮ็ดช่วยเอาลอยๆบ่ว้าวฮะนะก็เขี่ยมาลอยๆค่ะ นำก็ติเปลืองอีดอก ก็เปื้อหังอ่ะกูมันแห้งนั่นขนาดเนาะ ถามว่าอันนี้เนื้อรอดๆเยอะห้านี่มันก็ ไปเจอเอาค่ะเนาะเพราะว่าเนื้อรอดๆผู้ไหนแต่ ไอ้กาขันก็ หลักแสนหลักล้านขึ้นว่าค่ะไหนอันนี้ได้ก็จะเป็นหลักพันค่ะเนาะ ก็เตไปถึงโหแสนโหล้านค่ะ ก็ตึกเป็น โหเฮงโหหมื่นเลยค่ะเนาะ โอ้ ยิบกระเลียนแบบ พอเฮาช่วย อ่ำสั่งต่อในก็ เนื้อมันจังวางกว่าก็มีเงาค่ะก็มี จังมีมากเงาค่ะ ในเหมือนเหมือนจังตั้งในเนี่ยเพราะว่ามันวางวางหนาวในพวกเฮาช่วยเอาพวกมันเสียนกว่าในมังปอกมันก็เตื้อมาหินห้าเตื้อเอียงอันนี้มันก็ จังวางจังวินเขาเนี่ย เพราะว่าแมนตีเนื้อลีๆมันในเพราะวัง วางกายอิดในศิลายนะฮะศิลายปีเจวิข้อค่ะนะ ก็เปิ้นนั่นแน่เตเลยไว้สติ เตเลยไว้เจอกัดกัดเจอเย็นเย็นเฮก็เฮ็ดลอยๆนั่นขนาดเนาะ นี่ฮะ แค่มากำอิดกำอิดค่ะนี่ อันลำในตั้งตะกือตัวนี้ นี่ฮะ ก็หลูคัดเงาเงาก็ไม่ค่ะนี่หลูคัดเงาเงาค่ะ มันนี่ค่ะ เพราะว่าคัดเงามาแทงก้ามมาในก็จะเป็นมาแทงเมียวเงาห่างพังมันค่ะเนาะ ตอนคัดเงาได้ ก็เปว่ามือเหลียวก็เวียดที่หมดเอาค่ะเนาะ อ๋อนี่ค่ะคัดเงามาเอาใส่ โยงมันยาวๆค่ะเนาะก็ห่างพังก็เป็นเหมือนในค่ะ。